สวัสดีครับผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมพเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ได้ทำการบ้านมาแล้วนะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ก็ถึง เวลาที่หมอจะต้องแนะนำนะครับผู้ป่วย ทุกท่านให้วัดความดันโลหิตสูงด้วยตัวเองที่บ้านนะครับ คราวนี้การวัดความดันโลหิตสูงด้วยตัวเองที่บ้านเนี่ย เราจะต้องใช้อุปกรณ์แบบพกพานะครับหรือเป็นเรียกว่าเป็นแบบดิจิตอลแล้วกันนะครับ ซึ่งหมอคิดว่าก็คงจะมีคลิปที่สอนวิธีการเลือกซื้อ อุปกรณ์วัดความดันโลหิตสูงแบบพกพาหลายคลิปแล้วนะครับก็ลองไปหาใน YouTube ดูก็ได้นะครับแต่ลักษณะเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเครื่องแบบพกพาแบบดิจิตอลใช้ง่ายๆนะครับ ไม่เหมือนกับเครื่องที่หมอวัดความดันที่โรงพยาบาลในห้องตรวจนะครับ ในห้องตรวจที่หมอวัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเครื่องอย่างนี้นะครับ คือเป็นเครื่องที่ข้างในเป็นประหลอดแล้วก็มีตัววัดอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตัวบีบนะครับ แล้วก็จะต้องใช้หูฟังด้วยนะครับ ก็คืออันนี้ ฉะนั้น อันนี้เป็นอันที่หมอวัดในโรงพยาบาลให้คนไข้นะครับโดยใช้หูฟังนะครับ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่เราวัดด้วยมรดกตกทอดทางการแพทย์กันมาเราก็เคยชินกันมากนะครับ แล้วก็ เราก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมก็ยังชอบมากเพราะว่า มันได้ความรู้สึกที่ ฟังชีพจรได้ชัดเจนนะครับคนไข้ก็จะถามว่าหมอฟังอะไรนะครับคือเราฟัง ชีพจรตุ๊บแรกที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ดูว่าตัวเลขที่มันตุ๊บนั้นน่ะตัวอะไรนะครับ อันนั้นก็คือความดันตัวสูง ที่เราได้แจ้งคนไข้นะครับ แต่ว่าการใช้ความดันชนิดเครื่องวัดความดันชนิดนี้ที่บ้านเนี่ยมันจำเป็นต้อง ใช้หูฟังเป็นนะครับแล้วก็จำเป็นต้องฝึกนะครับ กับผู้ป่วยทั่วไปเนี่ยแนะนำเป็นความดันวัดเครื่องวัดความดันแบบพกพาแบบดิจิตอลซึ่งเราก็จะเห็นเครื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าก็มีตัวพันคล้ายๆกับตัวนี้อยู่นะครับ มีตัวพันทุกอันนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้หูฟังนะครับ คราวนี้ จริงๆไม่รู้ผม ตกข่าวหรือเปล่าครับแต่ว่า ล่าสุดเนี่ยก็ได้รับข้อมูลมาแล้วก็ได้รับหนังสือ Pocket Book มาเล่มหนึ่งซึ่งจัดทำโดยเดี๋ยวหมออาจจะต้องพูดตรงนี้นะครับคิดว่า สมาคมคงไม่ว่าหมอเพราะว่าน่าจะถือว่าเป็นการให้ความรู้ผู้ป่วยทั่วไปนะครับก็คือเป็น คำแนะนำการวัดความดันโลหิตด้วยเครื่อง ชนิดพกพาที่บ้านนะครับ ซึ่งจัดทำโดยสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่ง หมอก็เพิ่งเห็นนะครับ เป็นคู่มือที่ออกมาแบบสวยงาม แล้วก็ จริงๆก็อาจจะถือว่าอยากโฆษณาให้เกี่ยวกับสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทย ซึ่งเพิ่งจัดทำปี 2565 ด้วยนะครับ ซึ่ง ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าสมาคมจะว่าไง แต่ว่าคิดว่ามีความรู้ต่อผู้ป่วยโดยทั่วไปนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าให้ ยังไงเนี่ยแนะนำให้ไปหาอ่านสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูงทุกท่านนะครับ เพราะว่า มีงานศึกษามากมายนะครับ ที่แนะนำให้ วัดความดันโลหิตสูงที่บ้านนะครับ โดยเฉพาะสามารถทำเป็นเครื่องดิจิตอล หรือเครื่องวัดแบบพกพาเนี่ยได้นะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลในการที่จะ ดูแลควบคุมความดันโลหิตสูงเนี่ยได้แม่นยำนะครับ และได้มีประสิทธิภาพ ดีกว่าการที่มาตรวจกับหมอ 3 เดือนที 4 เดือนที แล้ววัดความดันครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นการวัดความดัน ในสภาวะที่ไม่ปกตินะครับ มันต้องตื่นเช้ามาเจอหมอ เพิ่งเจาะเลือดเสร็จ เพิ่งตื่นเต้นนะครับ เดินขึ้นบันไดมาโรงพยาบาล 4 ชั้นอย่างเงี้ยนะครับ คนเต็มลิฟต์เลย รีบก็รีบ เดี๋ยวหมอมาหาหมอไม่ทันนะครับนั้นความดันโลหิตสูงที่ได้ตอนที่มาเจอหมอเนี่ยมักจะไม่แม่นเท่ากับที่บ้าน ซึ่งมันอยู่ ในสภาวะปกติอีก 99% ที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ได้มาใช้ชีวิตที่โรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นความดันโลหิตสูงที่แท้จริงของคนไข้นะครับ อันนี้หมอก็รู้กันดีแล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลพบว่าอ้าวความดันที่บ้านนี่แหละเป็นอันที่หมอต้องดูต่างหากล่ะไม่ใช่อันที่มาดูตอนที่มาโรงพยาบาลนะครับ อันนั้นมันก็บอกได้คร่าวๆนะครับ ในเนื้อหาเนี่ย หมอต้องบอกว่าต้องมีเนื้อหาดีๆแล้วก็ มีอะไรที่มีภาพให้ดูนะครับอ่านแล้วบางอันก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ วันนี้เดี๋ยวหมอจะแบ่งคลิปแล้วก็ ถือว่า ขออนุญาตสมาคมด้วยนะครับที่จะมาให้ความรู้ผู้ป่วยตนเองแล้วก็ผู้ป่วยที่แวะมาดูคลิปนะครับ บางอันหมอจะขออนุญาตเปิดอ่านนะครับเพราะว่า อันที่อยู่ในคำแนะนำนี้นะครับโดยมากเนี่ยมันจะเป็นคำแนะนำที่ ผ่านการกลั่นกรองจากผู้ทรงคุณวุฒิทางวงการแพทย์นะครับ หมอ เฉพาะทางด้านหัวใจนะครับแล้วก็ มีคำแนะนำที่มีหลักฐานทางการแพทย์ในเชิงประจักษ์นะครับเขาจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นคำแนะนำที่มีงานศึกษาระดับ เจ๋งมากนะครับระดับ A เลยนะครับคำแนะนำอันนี้ต้องทำนะครับ อันนั้นเป็นคำแนะนำที่ เป็นความเชื่อไม่ได้มีประโยชน์ทางการแพทย์ เขาจะมีหลักฐานเชิงประจักษ์แยกออกมานะครับเพราะฉะนั้นบางอันเนี่ยหมอต้องขออนุญาต พูดตามหนังสือไปเลยเพราะว่าน่าจะได้ ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ ตรงประเด็นนะครับ ตามตัวอักษรนะครับ ก็บางอันอาจจะอ่านยากหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวหมอพยายามย่อยหน้าที่คิดว่าสำคัญมาให้นะครับ มี2หัวข้อที่หมอจะพูดต่อไปนะครับ อันแรกก็คือ ข้อปฏิบัติ ขณะวัดความดันที่ควรทำนะครับ อันที่2ก็คือว่าควรจะวัดความดันนะครับ ตอนไหนดีนะครับ ควรจะวัดความดันตอนไหนดี อันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งหมอก็จะพูดเสริมไปเฉยๆนะครับว่า ควรจะวัดความดันเนี่ย มีแท็กติกมี กลเม็ดอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้วัดความดันได้มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ อันนี้เป็นของหมอคิดว่าเป็นอันที่พูดแล้วถูกต้องกว่าอันที่มาผมพูดอันก่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอันที่ออกโดยสมาคมนะครับฉะนั้นเป็นอันที่หลักฐานทางการแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยได้รีวิวไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ขออนุญาตทางสมาคมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ